เพื่อนๆเคยได้ยินชื่อราชินีแห่งอันดามันไหมครับ อยู่ที่นี่ครับหมู่เกาะลันตาที่โกกันเกอจะพาไปลุยกัน คลิปนี้นะครับผมจะพาขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวสำรวจชายหาดต่างๆทางด้านตะวันตกของเกาะลันตาครับที่เขาว่ากันว่าชมพระอาทิตย์ตกสวยติดอันดับโลกเลยทีเดียวนะครับความสุขความสนุกทั้งหมดจะอยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับ ก่อนอื่นเรามาจัดทริปให้เพื่อนๆฟังกันก่อนดีกว่านะครับเกาะลันตานะครับอยู่ทางตอนใต้ของไทยนะครับในพื้นที่จังหวัดกระบี่ครับเป็นเกาะที่เราสามารถขี่รถข้ามไปเที่ยวได้นะครับจากกรุงเทพเราจะวิ่งมาประมาณแปดร้อยกว่ากิโลเมตรมาที่ท่าเรือกระบี่เกาะลันตาเพื่อขึ้นแพข้ามทะเลในราคามอเตอร์ไซค์ห้าบาทคนสิบบาทนะครับจากนั้นก็ซิ่งต่อบนถนนที่เชื่อมต่อระหว่างเกาะลันตาใหญ่และเกาะลันตาเล็กโดยใช้สะพานสิริลันตานะครับและในทริปนี้นะผมตั้งเป้าไปเที่ยวกันที่ฝั่งตะวันตกและที่หลับนอนก็จะอยู่บริเวณกลางเกาะครับสนนราคาเบาๆที่หกร้อยบาทต่อคืนติดทะเลด้วยนะครับจากนั้นนะครับก็จะพาเพื่อนๆเที่ยวจากหัวเกาะยันท้ายเกาะเราไปดูกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจบนเกาะนี้กันบ้างครับ ก็หลังจากเก็บข้าวของกันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ออกมาหาที่เที่ยวกันนะครับโดยขี่ย้อนขึ้นมาที่หัวเกาะก่อนและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการเที่ยวไปเรื่อยนะครับบนเกาะลันตาครั้งนี้ครับ
หาดคลองดาว
ก็สวยเหมือนกันนะ
นะครับจุดแรกนะครับสำหรับเกาะลันตา ผมพามาที่หัวเกาะเลยนะครับบนสุดของเกาะเลยก็คือแถวๆเขาเรียกแหลมคอกวางนะครับบริเวณนี้จะดูทะเลได้ทั้งสองฝั่งนะครับ จะเป็นฝั่งที่เป็นหาดเขาเรียกหาดคลองดาวนะครับแล้วก็อ่าวกวางอ่าวคอกวางซึ่งจะอยู่ด้านหลัง วันนี้ทะเลลันตาสวยนะครับเพราะว่าแดดค่อนข้างแรง
สวยอะ
โอ้สวยตรงนี้อ่าวนี้อ่าวไม่ใหญ่มากนะครับ ชายหาดก็ทรายนุ่มอยู่นะ
ก็ยาวอยู่นะ
แจ่มเลย จุดแรกครับสำหรับลันตา
จุดแรกนะครับ หาดคลองดาว อยู่ไม่ไกลจากท่าเรือสารด่านนะครับ ซึ่งอยู่ทางเหนือสุดของเกาะ เป็นหาดที่มีความยาวกว่า สาม กิโลเมตรเลยนะครับ ทรายค่อนข้างละเอียด และน้ำค่อนข้างตื้นครับ เหมาะกับการเล่นน้ำเดินเล่นหรือพาครอบครัวมาปิกนิกนะครับ เป็นโซนที่นิยมของนักท่องเที่ยวครับ เพราะเดินทางสะดวกและมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยนะครับ ใกล้กันนะครับ นั่นก็คือแหลมคอกวาง อยู่ติดกันเลยนะครับ จุดเด่นก็คือเป็นอ่าวโค้งที่มีน้ำทะเลล้อมทั้งสองฝั่งนะครับ ปลายสุดทางด้านเหนือยังมีจุดถ่ายรูปหรือชมพระอาทิตย์ตกอันสวยงามอีกด้วย
และเป็นอีกจุดที่เหมือนกับคนเกาะมาปิกนิกกัน เพราะว่าที่นี่เขาจะมีพวกอาหารพวกสตรีทฟู้ดขายด้วยนะครับ หาดอื่นก็จะเป็นที่พักใช่ไหมแต่หาดนี้ที่พักน้อยนะครับ เหมือนจะเป็นพื้นที่สาธารณะของเกาะนะครับ สวยครับ ไปที่อื่นต่อครับ นะครับ จะเป็นในส่วนของปลายสุดของอ่าแหลมคอกวางนะครับ ตรงนี้เขาเรียกหาดหินงามนะครับ มีป้ายอยู่นะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นหินนะครับ ถ่ายรูปสวยนะครับตรงนี้ แล้วก็มีต้นไม้ต้นหนึ่งคล้ายเกาะขายหัวเราะที่จังหวัดตราดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันขึ้นอย่างเงี้ย มันอาจจะ ไม่เห็นเป็นรูปเกาะนะครับ เดี๋ยวลองเดินไปดูว่าเดินไปได้ไกลขนาดไหน น้ำมันตื้นอยู่นะครับ เป็นหินหมดเลย เนี่ย
ถือเป็นอีกหนึ่งจุดอันซีนบนเกาะลันตาเลยนะครับสำหรับเจ้าต้นไม้ต้นนี้นะครับ แต่จะถ่ายได้ก็แค่ช่วงน้ำลดเท่านั้นนะครับ จากนั้นนะครับก็จะพาไปยังหาดที่มีชื่อเสียงบนเกาะอีกหนึ่งหาดนะครับ นั่นก็คือหาดพระแอะนะครับ หรือว่าหาดลองบีชนั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเกาะลันตานั้นสามารถเข้าถึงทุกหาดได้เลยนะครับ มีทางสาธารณะลงทุกจุดนะครับ ผมจะพยายามพาไปชมให้ครบทุกหาดนะครับ ติดตามกันต่อครับ
อันนี้หาดพระแอะป่ะครับ ครับ อ๋อ ลองบีชนี่คืออันเดียวกัน
ครับลองบิดอันเดียวกัน
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้สวยสมคำล่ำลือนะครับสำหรับหาดพระแอะนะครับ หรือลองบีชนะครับของเกาะลันตา ถ่ายรูปสวยมากทุกคน ถ่ายรูปสวยมาก หาดเป็นหาดยาวนะครับ ทรายของเขาอาจจะไม่ขาวนะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะนุ่มละเอียดมากเลยทะเลในนี้คือเป็นฝั่งอันดามันนะครับแล้วแดดวันนี้คือเหมือนจะเป็นใจ ทำให้การถ่ายรูปวันนี้ดูสวยแล้วก็น่าสนุกนะครับ เป็นหาดที่อยู่ประมาณกลางๆเกาะนะครับหาดพระแอะเนี่ยเลยจากหาดคลองดาวขึ้นมาแล้วก็ถ้าเกิดเลยไปจากตรงนี้ไปก็จะเป็นพวกหาดคลองนินนะครับเป็นหาดคลองหินอ่าวนุ้ยจนไปจดไปจบสุดที่ประภาคารนะครับเดี๋ยวนี้เราจะไปได้ไกลแค่ไหน จนกว่าจะมืดนะครับไปไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
นี่ทุกคนหาดนี้สวยจริงๆเลยนะครับ ผมยกให้เป็นนางเอกของเกาะนี้เลยนะครับ คือจะบอกงี้ครับว่าเกาะลันตาฝั่งตะวันตกเนี่ยมันสวยทุกหาดเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับคือสามารถชมพระอาทิตย์ตกได้ทุกหาดนะครับ สมแล้วนะครับที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นเกาะที่น่าเที่ยวอันดับที่ เก้า ของโลกนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาอีกด้วย และใครนะครับที่มาเที่ยวบนเกาะและไม่อยากขับรถเที่ยวเองนะครับ ก็สามารถเช่าบริการรถสามล้อพาทัวร์แบบนี้ได้ครับ เป็นที่นิยมของชาวต่างชาติมากเลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็ขอกลับไปพักผ่อนกันที่รีสอร์ทก่อนครับ อยู่บนหาดคลองนิน ที่พักของเราชื่อลันตาเนเจอร์บีชรีสอร์ท ซึ่งเรานะครับเคยมาพักกันแล้วครั้งหนึ่งนะครับ บรรยากาศดี อาหารอร่อยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ราคาไม่แพงครับ
สวัสดีครับอันนี้คือเกาะลันตา
อ่ะ
เดี๋ยวไปดูประภาคารชายหาดกันไปกันเลย
สวัสดีนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับอ่าเดี๋ยวเช้านี้นะครับเราจะไปตามเก็บ หมุดหมายที่เมื่อวานเราไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าคิดว่าถ้าเกิดไปมันคงจะไม่ทันมืดนะครับ ก็คือที่ประภาคารท้ายเกาะลันตา แล้วเมื่อคืนเราพักกันที่เนเจอร์บีชนะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณช่วงกลางๆของเกาะนะครับ ซึ่งห่างจากที่ประภาคารประมาณ สิบกิโลครับมา สิบสอง กิโล แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินตอนเช้าด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บของ แล้วก็ไปที่ชุมชนเมืองเก่า ที่อยู่ เกาะลันตาใหญ่ฝั่งตะวันออกนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับประภาคารยามเช้า แต่เมื่อวานนี้พระอาทิตย์ตกดินที่หน้ารีสอร์ท สวยมากเลยนะครับไปดูกัน
จะไปกัน
เกาะลันตานะครับก็จะคล้ายๆกับเกาะช้างนะครับ ซึ่งยังไม่สามารถที่จะขี่รถนะครับวนรอบเกาะได้ครับ จุดท่องเที่ยวสำคัญสำคัญก็จะอยู่ท้ายเกาะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อย่างที่เรากำลังจะไปในเช้านี้นะครับ ถือเป็นหนึ่งสัญลักษณ์ของเกาะแห่งนี้เลยก็ว่าได้นะครับ กับประภาคารแลนด์มาร์คสุดคลาสสิกครับ ที่ใครมาก็ห้ามพลาดครับ ต้องมาเช็คอินกัน เราเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับแต่ว่าครั้งนั้นนะครับเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าอุทยานยังไม่เปิดนะครับก็เลยเก็บความปรารถนานั้นเอาไว้นะครับจนในครั้งนี้นะครับได้มาเยือนอีกรอบก็เลยต้องขอไปดูอีกครั้งให้ได้ครับ
อ่าเรามาถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา นะครับเป็นที่ตั้งของประภาคารสุดท้ายปลายเกาะที่แหลมโตนด ครั้งที่แล้วเรามาเรา เข้าไม่ได้เพราะมันยังไม่แปดโมงครึ่งนะครับ วันนี้เรามาก็ยังเข้าไม่ได้เหมือนเดิม แต่ว่าพี่เจ้าหน้าที่เขาอนุโลมนะเพราะว่ามันใกล้เวลาแล้วนะครับก็ วันนี้ได้เข้ามาดูแล้วนะครับสวยนะครับ ถ้าเป็นยามเย็นก็คือที่เนี่ยจะเป็นจุดที่เขามาชมพระอาทิตย์ตกดินกัน นะครับแต่เมื่อวานเรามาไม่ทันนะ เออไปเดี๋ยวเดินเข้าไปดูว่าเป็นยังไง นี่ครับถึงแล้วประภาคาร แหลมโตนด อ่านี่มานะครับก็ต้องเดินเข้าไปนะ ตรงเกาะลันตา เอ้ยประภาคาร เดินเท้าราวๆสัก ดูแล้วก็น่าจะประมาณสี่ห้าร้อยเมตร แล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนนะครับที่นี่มีบ้านพักนะครับ เหมือนจะมีบ้านพักอยู่ท้ายเกาะหรือไงเนี่ยสักอย่างเป็นของอุทยาน อ่า มาเช้าๆอย่างนี้ครับไม่ค่อยร้อน แดดไม่แรงมาก ไปไปดูกัน อุทยานที่นี่มีแต่ต้น ตะโนด เขาถึงเรียกแหลมโตนดไง เนี่ยมีต้นตาลเพียบเลย เออมีต้นมีต้นตาลเยอะเลย เขาถึงเรียกตรงนี้ว่าแหลมโตนดนี่เองนะครับอ๋อนี่คือที่มาของชื่อนะ ทางเดินที่จะลงไป ประภาคาร มันจะเป็นบันได เดินขึ้นได้นะ โอ้ลมแรง ฝั่งนี้ลมแรง หาดแหลมโตนดนะครับ เดินขึ้นประภาคารครับก็ เป็นทางดินนะครับ ไม่สูงมากครับไม่ก็แต่ก็ ชันนิดนึง มาเช้าๆครับแดดไม่ค่อยแรง ประมาณแปดโมงกำลังดีครับ ข้างบนนี้นะครับก็จะเห็นวิว อ่าวทั้งสองอ่าวนะ แหลมโตนด พื้นที่กองทัพเรือ อยู่ท้ายเกาะเลยนะครับแล้วทางที่มาเนี่ย ทางที่มาท้ายเกาะมันก็จะแบบว่า ขึ้นเขาหน่อย จะไม่เหมือนกับทาง ที่ ตรงเมืองนะครับ ทางก็จะค่อนข้างแคบ ถึงแล้ว ได้มาที่ นี่ครับ จุดสุดท้ายแล้วเดินไปได้แค่นั้นแหละสุดละเป็นริมผาละ
เนี่ย
นะครับ
ขึ้นไปยืนข้างบนได้
อ่า น่าจะเสียวพอสมควร <laughs> เดี๋ยวไปให้พี่เอไปยืนดู
ก็หยดเลย
ไต่ลง สุดปลายทางของประภาคารสามารถเดินไปได้ถึง ไหนวะเนี่ย อ๋อถึงตรงนู้นนะครับแต่มันเป็นทาง ต้องไต่ลงไปนะ ไต่ลงไปอย่างเงี้ย อันตรายอยู่ครับอย่าไปเลย เนี่ยจะต้องไต่ลงไปตรงนี้ครับ สามารถเดินไปถึงตรงนู้นได้เลย นะ แต่เวลาขึ้นนี่อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันจะ ระดับตรงนี้มันจะสูงนิดนึง ครับ ไปได้ถึงลูกนู้นแหละลูกสุดท้าย แต่คงไม่มีใครไปตรงนั้นนะ
ในที่สุดภารกิจก็ complete นะครับสำหรับการตั้งใจมาเกาะลันตาในครั้งนี้ครับ เสียดายที่ไม่ได้มาในช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยโกกันเกอก็ได้มาเยือนแล้วครับ
สำหรับประภาคาร ก็ได้มาแล้วนะครับ สมใจ complete เป็น mission ที่ เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วมาแล้วมันเข้าไม่ได้ไม่สำเร็จ นะครับตอนนั้นไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยนะครับ วันนี้สำเร็จแล้ว แต่ว่าที่เกาะลันตายังไม่จบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสายๆนะครับ จะพาไปที่ฝั่งตะวันออก ไปดูชุมชนเมืองเก่าศรีบอยา ซึ่งเป็นเหมือนจะเป็นชุมชนดั้งเดิมของชาวเกาะลันตาครับ เมื่อก่อนเขาจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก่อนที่จะย้ายมาตั้งเป็นอำเภออยู่ฝั่งปัจจุบันก็คือฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ตรงนั้นก็จะมีบ้านเก่าๆนะครับ เอ่อแล้วก็จะมีรีสอร์ทเล็กๆหลายแห่งอยู่นะครับ มีร้านอาหารเก๋ๆเยอะแยะเลย ซึ่งเราเคยไปกันมาแล้ว เมื่อคลิปตอนที่ไปเบตงนะครับ แล้วฝั่งนั้นก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับป่าชายเลนนะครับ คือสองฝั่งอารมณ์จะไม่เหมือนกันเลยนะครับสำหรับเกาะลันตาฝั่งนี้จะเป็นทะเลน้ำใสสวย ฝั่งนู้นจะเป็นพวกป่าชายเลนนะครับ แต่น้ำก็ใสเหมือนกันนะครับ แต่มีป่าชายเลนมีธรรมชาติมากกว่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง
ขากลับนะครับผมขอแวะอีกสองหาดนะครับที่เป็นทางผ่านกับรีสอร์ทครับคือหาดคลองจากกับหาดบากันเตียงไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรครับ
ใช่
มาที่เนี่ยไม่ได้ยินเสียงนกซ้ำกับที่บ้านเลย
คนละแบบหาดคลองจาก ที่เขาเรียกหาดคลองจาก เป็นหาดที่มีทางลงสาธารณะเข้าได้ ก็จะเป็นในส่วนของร้านอาหารนะ อ๋อ ที่ได้ชื่อว่าหาดคลองจากก็คืออยู่คลองริมคลองจากนี่เอง ก็ต้องบอกนะครับว่าหาดที่เกาะลันตาเนี่ยใครบอกน้ำทะเลไม่สวยผมเถียงเลยนะครับ ทะเลสวยมากนะครับ ถ้ามาไม่ใช่ช่วงมรสุม
มาวันฟ้าเปิด
คุณจะเจอหาดเออทะเลเนี่ยเป็นสีมรกตเลยนะครับ หาดทรายเขาอาจจะไม่ขาวนะแต่ก็สีออกนวลๆนุ่มๆเดี๋ยวจะไปดูอีกหาดหนึ่งที่อยู่ทางกลับนี่แหละเขาเรียกว่าหาดบากันเตียงนะครับไปดูว่าเป็นยังไงเห็นมีเรือลงเรือเรือใบจอดกันเพียบเลยครับไป
น้ำทะเลสวย น้ำทะเลใสมาก
อ้าวนี้ครับเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เราสามารถที่จะมองเห็นหาดบากันเตียงตรงนี้นะครับ โอ้โหหาดอ้าวไอหาดนี้สวยนะ
อืมคนเยอะด้วย
ดูสิ
สวยเนาะ
เออรีสอร์ทมีก็พอมีนะ เออใครว่าละเกาะลันตาน้ำทะเลไม่สวยเถียงตายเลย
สวยมาก
สวยจริงๆ ผมว่าสวยกว่าสมุยอีก เนี่ยดูดิ
น้ำใสด้วย
น้ำใสมากเลยแล้วก็หาดเนี่ยเข้าได้เกือบทุกหาดเลยนะครับตรงนี้ก็เข้าได้นะครับแต่ว่าถ้าถ้าไม่อยากขี่เข้าไปก็มาชมวิวตรงนี้ได้นะครับอยู่ริมถนนเลย สวยสวยสวยอันนี้สวย เมื่อกี้ขับผ่านไปมันจะมีเรือเรือเรือใบอ่ะจอดอยู่เยอะอันนี้น่าจะออกไปกันแล้วนะครับเมื่อตอนเช้า หาดบากันเตียง
ก่อนออกจากเกาะลันตานะครับ เราก็ขอไปแวะอีกหนึ่งจุดครับ นั่นก็คือชุมชนเมืองเก่าของเกาะลันตาครับ เป็นเกาะลันตาฝั่งตะวันออกนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างคนละอารมณ์กับฝั่งที่เรานอนเลยนะครับ ที่นี่นะครับจะมีกลิ่นอายความเป็นวินเทจ เป็นความอาร์ต และเป็นวิถีวัฒนธรรมชุมชนชาวจีนมากกว่าครับ ไหนๆก็มาแล้วครับ ไปให้ครบทั้งสองฝั่งครับ ชุมชนเมืองเก่าเกาะลันตานะครับ หรือว่าชุมชนศรีรายานะครับ หรือที่มักเรียกกันในหมู่ชาวต่างชาติว่าลันตาโอทาวนะครับ เป็นชุมชนประมงเก่าแก่นะครับ มีมานานกว่าร้อยปีนะครับ อาศัยกันแบบพหุวัฒนธรรมครับ ทั้งพุทธ มุสลิม และก็ชาวจีนครับ ผมว่าที่นี่นะครับ บรรยากาศจะคล้ายๆกับที่เชียงคานจังหวัดเลยครับ อันนั้นติดน้ำโขง แต่อันนี้ติดทะเลครับ แจ๋วเลยครับเพื่อนๆ
นี่ครับถึงแล้วนะครับชุมชนศรีรายานะครับไม่ใช่ศรีบอยา <laughs> จำผิดเอ่อมันเป็นชุมชนเก่านะครับดั้งเดิมของชาวเกาะลันตา ก่อนที่เขาจะย้ายไปอยู่ที่ฝั่งตะวันตกฝั่งนี้ก็จะมีร้านอาหารเก่าๆ เอ่อร้านกาแฟเยอะอยู่นะครับ อาหารแบบสไตล์แบบฝรั่งนะฮะ เยอะแยะเลย ถ่ายรูปสวยนะถ้ามาช่วงยามเย็นเนี่ยผมว่าน่าจะ work กว่าตอนนี้อากาศโคตรร้อนเลย ร้อนมาก ก็ มีจุดถ่ายรูปหลายที่ครับโดยเฉพาะฝั่งร้านที่ติดอ่าติดทะเลเนี่ยก็จะมี จุดที่เขาให้นั่งชมวิวได้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง ก็ถือว่าที่นี่ก็ยังคงความเป็น ลันตาแบบที่ผมเคยรู้จัก ได้เหมือนเดิม
อืม
มีเปลี่ยนแปลงจะเป็นฝั่งนู้นซะเยอะมากกว่านะครับ แล้วก็ที่เห็นชัดเจนเลยคือถนนนะครับ ฝั่งนี้ทำถนนใหม่แล้ว แล้วก็ถนนที่ข้าม ที่ข้ามจากบ้านสังกาอู้ บ้านศรีรายาเนี่ยไป ทางฝั่งบ้านคลองนิน แถวๆที่ผมพักนะครับ อันนั้นคือทำถนนข้ามเขาแล้ว พอตอนที่มาตอนนั้นยัง ยังกำลังทำอยู่เลย <laughs> อันนี้เสร็จหมดแล้วทั้งเส้นเลยนะครับ กาแฟเข้ม
จบแล้วนะครับสำหรับทริปนี้นะครับเต็มอิ่มแบบทั่วทั้งเกาะเลยนะครับกับบรรยากาศทะเลใต้ที่เกาะลันตาหายสงสัยไปหลายเรื่องเลยนะครับได้เที่ยวเหนือสุดจนถึงใต้สุดของเกาะประทับใจมากๆครับทะเลที่นี่สวยจริงๆครับยอมรับเลย
ค่ะสองพันสามคนค่ะ สี่สิบป่ะ
อ่าสำหรับเกาะทริปเกาะลันตานะครับ ก็คงจบเท่านี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังข้ามแพ เพื่อจะเดินทางกลับนะครับ ก็ถือว่าสนุกเนาะลันตารอบที่สองในรอบห้าหกปีนะครับ มาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ อยากมาดูให้ความสวยของมันจริงๆว่ามันยังมีขนาดไหนนะ เพราะว่ามาครั้งที่แล้วมันเหมือนกับไม่ค่อยประทับใจ แต่รอบแต่รอบนี้คือ
มา มา
ประทับใจมาก
มาแป๊บเดียวครั้งที่แล้วอ่ะ
เออ ใช่มันคือกว่าจะถึงที่พักมันก็เย็นไง แต่รอบนี้คือเราได้พักเร็วหน่อยนะครับ แล้วก็ได้ขี่รถเล่นในหลายๆชายหาดก็ถือว่าสวยแล้วก็ประทับใจนะครับ ทุกหาดสวยหมดเลย น้ำทะเลที่เกาะลันตานี่ใสมากเลยนะครับ ครั้งมาครั้งที่แล้วมันเป็นหน้ามรสุมไง มันก็เลยดูเหมือนไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะใสเท่าไหร่ แต่รอบนี้คือใสปิ๊ง สีสวยด้วยเพราะแดดจัด อ่ะเดี๋ยวคอยติดตามกันต่อนะครับ ว่าทริปหน้าเราจะไปไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็กดแชร์ไปให้เพื่อนดูนะครับแล้วเจอกัน
แต่มาอีก
แล้วเจอกันครั้งต่อไปครับว่าไปไหน ไปครับ บ๊ายบาย
เที่ยวเมืองไทยยังมีอีกมากมายต่อให้พวกมึงตายก็ยังไปไม่หมดให้กูตายดีกว่าจะไม่ได้ขี่รถเที่ยวแม่งให้หมดพวกเราโกกันเกอ